พี่ไม่ได้รับงานครึ่งชั่วโมงมานานไปครึ่งชั่วโมงมานานไปพี่รับแค่สามสิบนาที พวกกระเทยแกงเหรอแกงพี่สาวเหรอ วันนี้คุยตั้งนานเลยเนาะ
<laughs> ก็ครึ่งชั่วโมงไงคะ
เปล่าค่ะพี่ไม่ได้รับครึ่งชั่วโมงนะพี่รับแค่คุยสามสิบนาทีนะไม่มีนะงานคุยโทรศัพท์วะ
อ๋อค่ะค่ะสามสิบนาทีค่ะนั่นแหละค่ะรับงานสามสิบนาทีค่ะ
ไม่มีงานคุยโทรศัพท์ไม่มีไม่มีใครไม่มีใครรับครึ่งชั่วโมงค่ะแค่สามสิบนาทีเองค่ะ
อ๋อ สามสิบนาทีค่ะค่ะสามสิบนาทีนั่นแหละค่ะยังไม่ถึงสามสิบนาทีเลยค่ะ
ไม่ได้รับพี่ไม่ได้รับงานครึ่งชั่วโมงมานานไปครึ่งชั่วโมงมานานไปพี่รับแค่สามสิบนาที
ค่ะค่ะ
พวกกระเทยแกงเหรอ
ค่ะค่ะ
แกงพี่สาวเหรอ
ไม่ได้แกล้งค่ะ ก็สามสิบนาทีนั่นแหละค่ะ
พี่ไม่ได้สั่งให้รับครึ่งชั่วโมงไม่มีหรอกค่ะรับแค่สามสิบนาทีเองทุกคนที่เขาโทรมารับสามสิบนาทีหมดไม่มีครึ่งชั่วโมง
อืม อ๋อค่ะค่ะ
วันนี้คุยตั้งนานเลยเนาะ
อืมก็ครึ่งชั่วโมงไงคะ
เปล่าค่ะพี่ไม่ได้รับครึ่งชั่วโมงนะพี่รับแค่คุยสามสิบนาทีนะไม่มีนะงานคุยโทรศัพท์วะ
อ๋อค่ะค่ะสามสิบนาทีค่ะนั่นแหละค่ะรับงานสามสิบนาทีค่ะ
ไม่มีงานคุยโทรศัพท์ไม่มีไม่มีใครไม่มีใครรับครึ่งชั่วโมงค่ะแค่สามสิบนาทีเองค่ะ
อ๋อ สามสิบนาทีค่ะค่ะสามสิบนาทีนั่นแหละค่ะยังไม่ถึงสามสิบนาทีเลยค่ะ
ไม่ได้รับพี่ไม่ได้รับงานครึ่งชั่วโมงมานานไปครึ่งชั่วโมงมานานไปพี่รับแค่สามสิบนาที
ค่ะค่ะ
พวกกระเทยแกงเหรอ
ค่ะค่ะ
แกงพี่สาวเหรอ
ไม่ได้แกล้งค่ะ ก็สามสิบนาทีนั่นแหละค่ะ
พี่ไม่ได้สั่งให้รับครึ่งชั่วโมงไม่มีหรอกค่ะรับแค่สามสิบนาทีเองทุกคนที่เขาโทรมารับสามสิบนาทีหมดไม่มีครึ่งชั่วโมง
อืม อ๋อค่ะค่ะ
วันนี้คุยตั้งนานเลยเนาะ
อืมก็ครึ่งชั่วโมงไงคะ
เปล่าค่ะพี่ไม่ได้รับครึ่งชั่วโมงนะพี่รับแค่คุยสามสิบนาทีนะไม่มีนะงานคุยโทรศัพท์วะ
อ๋อค่ะค่ะสามสิบนาทีค่ะนั่นแหละค่ะรับงานสามสิบนาทีค่ะ
ไม่มีงานคุยโทรศัพท์ไม่มีไม่มีใครไม่มีใครรับครึ่งชั่วโมงค่ะแค่สามสิบนาทีเองค่ะ
อ๋อ สามสิบนาทีค่ะค่ะสามสิบนาทีนั่นแหละค่ะยังไม่ถึงสามสิบนาทีเลยค่ะ
ไม่ได้รับพี่ไม่ได้รับงานครึ่งชั่วโมงมานานไปครึ่งชั่วโมงมานานไป